ข้ามเวลาทะลุมิติจนได้รับพลังกลายเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ตอนที่ห้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูกูยาฮู
ย้อนกลับไปคืนก่อนหน้านี้ณคฤหาสน์ตระกูลเจ้า มีบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นกับการทดลองในคฤหาสน์เมื่อเร็วๆนี้ จนทำให้มีคนตายไปจำนวนมาก คฤหาสน์ต้องการวัตถุดิบสำหรับทำยาอายุวัฒนะอย่างเร่งด่วน ไอ้เจ้าเหลียงซู เด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อมีแม่นั่น เขาไม่มีครอบครัวอื่นใดอีกแล้ว ไอ้เจ้าเด็กนั่นเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบและเหมาะสมมาก เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหม เข้าใจขอรับ ข้าน้อยเข้าใจแล้วขอรับ ไอ้เจ้าเด็กสารเลวนั่น มันหนีข้าไปไหนไม่พ้นหรอก ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม มั่นใจได้เลยขอรับ พรุ่งนี้ข้าจะจับมันมาให้ท่านเองอย่างแน่นอนขอรับ ถ้าหากว่าเจ้าทำงานได้ดี ท่านปรมาจารย์เจ้า เขาจะขอให้บุคคลสำคัญเหล่านั้น ช่วยให้เจ้าขึ้นสู่ความเป็นเซียนได้เลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอขอรับ เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอขอรับ แน่นอนสิ ที่ข้าพูดมันคือเรื่องจริง กะข้า กะข้าเองก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ฝึกฝนเซียนด้วยอย่างนั้นเหรอ กะข้า ข้า ข้าเองก็อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> ในที่สุดข้าก็มีโอกาสได้ขึ้นสวงสวรรค์ ในที่สุดข้าก็มีโอกาสได้กลายเป็นเซียน <laughs> ข้าทำได้แล้ว ในที่สุดข้าก็ทำได้ <laughs> ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ภายในหนองน้ำในป่าลึก แน่ อาโซ ดูสถานที่ที่เงียบสงบที่สวยงามแห่งนี้ซะสิ ไม่มีแม้แต่เรือสักลำเดียวให้เห็นขวางหูขวางตา พวกเรามาทานอาหารดีๆนี่กันดีกว่านะ แล้วพวกเราก็มาแก้ไขความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านี้กัน แค่พวกเราสองคนเท่านั้น ในขณะที่พูดไปเจ้าตาแก่ไหลโถก็ใส่ยาพิษเข้าไปในอาหารนะขอรับ ท่านแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าจะไม่มีเรือลำอื่นอยู่แถวนี้อีกนะ แน่นอนแน่นอน มั่นใจได้ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย ข้าได้สำรวจพื้นที่รอบๆนี้หมดแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าโง่ เจ้าน่ะมันยังอ่อนประสบการณ์มากนัก ตราบใดที่เจ้าดื่มซุปปลานี่เข้าไป ถึงแม้ว่าเจ้าจะกรีดร้องเต็มกำลัง กรีดร้องจนสุดเสียง กรีดร้องจนคอแตกตาย แต่ก็จะไม่มีใครสามารถได้ยินเสียงของเจ้าหรอก เพราะไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีใครสามารถมาช่วยเจ้าได้ <laughs>
เยี่ยม เยี่ยมมากๆ แบบนี้ก็ง่ายขึ้นมาหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะอะอาซู นี่ นี่ เจ้า โอ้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  อืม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  อึก อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้เฮ้ย ข้า นี่ นี่ข้า
ง่ายง่ายง่าย ดูเหมือนว่าเจ้าคงจะหลับสบายมากเลยสินะ นอนขี้มูกโป่งเลยนั่นนั่น
นี่ นี่เจ้า เจ้า เจ้ากำลังพยายามจะทำอะไรอยู่ทททำไมถึงได้มัดข้าแบบนี้
ดูเหมือนว่าการขายข้าให้กับตระกูลเจ้า จะทำให้เจ้าได้กำไรมากเลยทีเดียวนั่นเนี่ย ข้างในถุงนี้นะอย่างน้อยๆก็สองตำลึงเงินเลยนะ หน่วยเงินตราในเรื่องนี้ที่แอดจะใช้นะขอรับหนึ่งตำลึงทองเท่ากับสิบตำลึงเงินหนึ่งตำลึงเงินมีค่าเท่ากับหนึ่งกวน หรือว่าหนึ่งพวงเหรียญทองแดงนะขอรับ ส่วนหนึ่งกวนมีค่าเท่ากับหนึ่งพันเหวิน หนึ่งเหวินหรือหนึ่งอีแปะมีค่าเท่ากับหนึ่งเหรียญทองแดง
อ่ะอ่าอาซูใจเย็นก่อนนะจะจะเจ้าใจเย็นก่อนนะ ฟังข้าก่อนข้าข้าข้าอธิบายเรื่องทุกอย่างได้
นี่นี่ ท่านลองมองไปรอบๆให้ดีๆหน่อยไหมล่ะ สถานที่แห่งนี้มันดูคุ้นๆบ้างไหม
เอ๊ะ เอ๊ะที่ที่ที่นี่ที่ที่ที่นี่ มันมันคือที่ที่เราไปล่าสัตว์ประหลาดน้ำในคืนนั้นไม่ใช่หรอกเหรอ สัตว์สัตว์สัตว์ประหลาดสัตว์สัตว์สัตว์ประหลาดแห่งหนองน้ำตัวนั้นนี่นา
ถูกต้อง มันก็คือสัตว์ประหลาดแห่งหนองน้ำที่แสนจะดุร้ายตัวนั้นนั่นแหละ แต่ว่าในตอนนี้ มันก็คือเจ้าสันหลังยาว มันก็คือสัตว์เลี้ยงของข้าแล้ว ท่านจำไม่ได้แล้วหรือไง ก่อนหน้านี้ท่านเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าข้าน่ะเหมือนกับสัตว์ประหลาด
สัตว์สัตว์ประหลาด เจ้า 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 เจ้าคือสัตว์ประหลาดจริงๆด้วย เจ้าสัตว์ ไม่ไม่ไม่สิ ไม่สิ อาซูใจเย็นก่อนนะ อย่าฆ่าข้าเลยนะ ข้านั้นแก่แล้ว อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง เจ้าสามารถถามข้าได้ทุกอย่างเลยนะ ข้าจะบอกเรื่องทุกอย่างให้กับเจ้าได้รู้
ถ้าเช่นนั้นก็บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ทำไมพ่อบ้านเจิ้งถึงต้องการให้ข้าเข้าไปในบ้านของตระกูลเจ้ามากขนาดนั้น แล้วทำไมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ เขาถึงต้องรับคนรับใช้เข้าไปทำงานมากมายขนาดนั้นด้วย
ก็คนพวกนั้น พวกพวกมันทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบในการทำให้ท่านปรมาจารย์เจ้าขึ้นสู่วิถีแห่งการเป็นเซียน เขาจำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบมากมายในการกลั่นยาอายุวัฒนะ เพื่อขัดเกลาตัวเองขึ้นสู่การเป็นเซียนได้ คนพวกนั้นทั้งหมด พวกมันทั้งหมดล้วนถูกนำไปเป็นวัตถุดิบในการกลั่นยา
ดูเหมือนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ท่านจะจับคนบริสุทธิ์ไปให้เขาเยอะแยะเลยใช่ไหม
คือคือว่าเรื่องเรื่องเรื่องนั้นนะข้าข้าข้าเองก็ไม่มีทางเลือกข้าถูกบังคับข้าถูกบังคับ บ้าเอ้ยไอ้สารเลวนี่ รอจนกว่าข้าจะพาผู้ติดตามของท่านปรมาจารย์เจ้าออกมาก่อนเถอะเมื่อถึงตอนนั้นข้าจะเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นวัตถุดิบทำยาอายุวัฒนะของข้า ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่านรกบนดินมันมีสภาพเป็นยังไง อาซู ถือว่าสมเพชชีวิตแก่ๆของข้าเถอะนะอย่าทำอะไร อ้า
แต่ว่า ข้าปล่อยให้ท่านมีชีวิตไม่ได้หรอก เพราะว่าท่านได้เห็นทุกอย่างแล้ว ข้าได้แสดงให้ท่านได้เห็นด้านที่เป็นสัตว์ประหลาด มุมมืดที่เป็นปีศาจของข้าแล้ว ข้าจะปล่อยท่านไปได้อย่างไรกันล่ะ เขาคิดจะพาข้าเข้าไปในคฤหาสน์ของตระกูลเจ้าเพื่อปรุงยาอายุวัฒนะ ถ้าหากในตอนนี้ข้าไม่สังหารเขาไปซะ ก็คงจะเป็นข้าเองนั่นแหละที่จะต้องตาย ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ข้าต้องหาคนสนับสนุนข้าที่แข็งแกร่งมากพอ เพื่อซื้อเวลาให้กับข้าได้แข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก